สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังไดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เจอกับสาวเล็ก เป็นว่าบักโดนพี่น้อง น่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้เนาะจ้ะพี่น้อง อืมบ่สบายพี่น้อง <laughs> จักจังไดดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็อันฝนตกน้ำท่วมพี่น้องจ้า โอ้ย ไอ้ยุ่งยากหลายอย่างพี่น้องเพีย สาวเล็กหาก็เลิกจากงานจ้ะพี่น้องเพีย ต้มมาม่าคือเก่าพี่น้อง อาหารประจำ <laughs> เป็นจังไดเนาะพี่น้องสบายดีกันบ่จ้าเพีย มาจ้ะพี่น้อง หิวหิวหิว ทั้งหิวทั้งร้อนพี่น้องจ้า ต้มมาม่าคือเก่าอืมโอ้ยใส่เห็ดหูหนูพี่น้องโอ้ยบ่ฮู้ว่าพี่น้อง เห็นข่าวบ่พี่น้อง น้ำท่วมออสเตรเลียพี่น้องจ้าท่วมมิดหลังคา มิดซีรีพี่น้อง ท่วมแห้ง เขาว่าอันน่ะ <coughs> บ่เคยท่วมปานนี้พี่น้อง ร้อยยี่สิบปีหากะสิมีล่ะเขาว่านั่น โอ้ย น่าย้านขนาดพี่น้อง <coughs> อยู่ยาก เดี๋ยวก็โควิด เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็น้ำท่วมพี่น้องจ้า โอ้ย ตอนนี้ บริสเบนยุบเลยพี่น้อง แต่ว่าไปท่วมซิดนีย์แทน โอ้ย ยังบ่หยุดพี่น้อง ไปท่วมทางใต้แทน โอ้ยหนีบ่พ้นพี่น้อง ภัยธรรมชาติ มื้อเช้านี้สาวเล็กเบิ่งข่าวอยู่อั่นซิดนีย์ บ้านคนอินเดียโอ้ยอันน่ะดินมันยุบ อันน่ะ บ้านเกือบ สิไปพร้อมดินพี่น้อง ดินข้างหน้าอันทาง หน้าบ้านเพิ่นยุบไปเบิดเลย เครียดนำอันน่ะ อันน่ะสภาวะ อัน บรรยากาศพี่น้องโอ้ยแล้วก็ข่าวบาดนี้โอ้ยข่าวหลายแฮง การใช้ชีวิตแต่ละวันก็ มีความย้านนะพี่น้องอืมหลายอย่าง นอนนอนตอนกลางคืนกะ นอนอันน่ะตื่นๆหลับๆพี่น้อง อันน่ะคิดนะนะ <laughs> ย้านไฟไหม้ย้านอันน่ะ อันน่ะน้ำท่วมโอ้ย บัดที่นี่ไอ้แฮ่งมาเบิ่งอันข่าวอันน่ะแตงโมอีกบาดนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับอืม รอลุ้นนำเขาเนาะพี่น้องว่าอันน่ะคดีมันจะเป็นแบบไหนนะ แล้วก็เสียใจโอ้ ชีวิตก็สั้นเนาะพี่น้องอืม ยิ่งมาน่ะเห็นข่าวอันแม่เพิ่นโอ้ย เราเลยก็งึด <laughs> งึดนำแม่เพิ่นพี่น้อง เว้ายากพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเว้ายากพี่น้อง เว้าไปก็ส่ำหั้นล่ะพี่น้อง <laughs> แม่เป็นใหญ่ตอนนี้พี่น้องจ้า <laughs> เบิ่งอันน่ะสาวเล็กเบิ่ง เพิ่นออกรายการโหนกระแสโอ้ยสาวเล็กคันเขี้ยว <laughs> คันเขี้ยวหลายแรง อืม แซ่บเนาะ อืม <coughs> เห็นข่าวอันน่ะไฟไหม้วิลล่าโอ้ยเบิ่งข่าวหลายก็เครียดพี่น้อง เครียดกับอันข่าวเครียดกับสถานการณ์เนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้ว่าอันน่ะมันสิเกิดอิหยังก็เอาชีวิตรอดไปวันๆก็แทบยากแล้วพี่น้อง อืม <coughs> ชีวิตของแต่ละคนก็ดิ้นรนนะพี่น้อง <coughs> หางานหาการทำเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถกว่าสิมีกว่าสิได้ก็ได้กว่าสิหาได้ก็หลายปีเติบเนาะพี่น้องหลายปีกว่าสิมีอืมหลายๆอย่างบัดเพราะว่านะไฟไหม้ไหม้บ่ถึงอันน่ะชั่วโมงพี่น้องวอดวายไปเบิดเนาะน้ำก็ท่วมน้ำมาไม่ถึงอันอาทิตย์สองอาทิตย์ท่วมเสียหายเบิดซุอย่างอืมนั่นแหละเขาเอิ้นนั่นภัยธรรมชาติเนาะพี่น้องหาเงินก็สิได้หลายสิบปีอืมเพราะว่ามีเราหายไปในพริบตาพี่น้องโอ้ยน้ำท่วมบ้าง ไฟไหม้มั่ง โอ้ ชีวิตก็อันน่ะเก็บสิเอาบ่รอดเนาะพี่น้อง อืม เห็นนั่นข่าวออกหลายก็เป็นห่วงลูกป่ะเลย <laughs> ย่าน ย่าน โอ้ ย่าน ย่านหันย่านนี่คิดไปก่อนนะพี่น้อง อืมจนอันน่ะทุกคืนเอาอันลูกนอนนำพี่น้อง อืมเป็นกังวล ย่านน้ำท่วม ย่านไฟไหม้ โอ้ สงสัยต้องหาหนังสือธรรมะอ่านพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง <coughs> อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า